แม่ง มะละกอตัวผู้คุณผู้ชม คนอื่นทำนี่ ออกลูก <laughs> จอยจ้อยทำนี่เนี่ย <laughs> ออกยอด แตกยอดใหม่ อุ้ยสารพัด สูตร คุณผู้ชม สูตรนั่นสูตรนี่สูตรนี่สูตรนั่น วิธีทำให้มะละกอตัวผู้ ที่มีแต่ดอกเป็นลูกเขาว่า ทำตามเขาแหละ ที่เขาทำให้ดูนี่ ลูกจะออก ตามช่อดอกแบบเนี้ย เกี่ยวอะไรนะ จอยจ้อยทำเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ย จอยจ้อย เป็นต้นใหม่ อันนี้คือช่อดอกเดิมขนาดนั้นนะ ดูแล้วคิดว่าจะเป็นลูก วิธีที่ออกลูกง่ายก็แบบเนี้ย แหกเงี้ย ลูกไม่เป็นไม่หนำซ้ำนกก็มาทำรังอยู่อีก เออ เกินปุยมุ้ย อันนี้อะไรล่ะเนี่ยฮะฮะ เออยิ่งหงุดหงิดอยู่ ฮะ น่ะ จิ้มเสียบเข้าไป มันหวานนึไงดอกมะกอเนี่ย เอา อืมจึกเอา โอ้ย สรุปแล้วก็คือว่า จอยจ้อยทำนี่ไม่เป็นลูกแต่ว่าแตกยอดใหม่ เต็มนะคุณผู้ชมนะมีแต่ยอดเท่านั้นโมโหเด็ดทิ้งเนี่ย <laughs> เลือกไว้ ถ่ายคลิป เอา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  ไปซะ โอเคเล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมะละกอไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา งามดีแท้ ใส่โครงสวย <laughs>